มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้นสังกัดแจ้งข่าว อิ้งค์วรันธรยกเลิกงานด่วนขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง นักร้องสาวเสียงดีอิ้งค์วรันธรต้องออกมาประกาศขอโทษทุกคนนะคะ และต้องเลื่อนงานออกไปอย่างกระทันหัน เมื่อล่าสุดนะคะตรวจพบว่าอิงเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยทางต้นสังกัดนะคะค่ายเพลง Box Music นะคะได้ออกประกาศว่าอิ้งค์วรันธรเปานิน ผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พบว่าผลออกมาเป็นบวกก็คือติดเชื้อ ได้ทำการยกเลิกงานพร้อมกับอยู่ระหว่างตรวจหาเชื้อซ้ำอีกครั้ง ระหว่างนี้นะคะทำการกักตัวเพื่อความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านสาวอิงก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง อินสตาแกรม ว่าจากเอกสารนี้หนูอยากจะขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ขอโทษพี่ๆทีมงานท็อปส์ที่ทำให้เกิดความวุ่นวายและงานต้องเลื่อนออกไปรวมถึงแฟนๆที่รอชมในวันนี้ด้วย ขอโทษจริงๆค่ะ ท่ามกลางเพื่อนๆศิลปินและก็เหล่าแฟนเพลงนะคะ ต่างให้กำลังใจเธอจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ